คนเก่าๆของคุณเขาคิดถึงคุณบ้างไหมเวลานี้ เราดูพลังงานไพ่เป็นดวงในรวมเป็นดวงแรนดอมคนเก่าๆของคุณเขายังคิดถึงคุณไหม เขายังมีความอาลัยอาวรณ์ต่อคุณไหมคนเก่าๆของคุณเราดูพลังงานไพ่กันเป็นดวงในรวมเป็นดวงแรนดอมนะ คนเก่าๆของคุณเขาคิดถึงคุณไหม เขายังรักคุณไหมคนที่เดินทิ้งคุณไปคนเก่าๆของคุณ พลังงานเก่าๆของคุณ5 ใบนะ คนนี้เป็นคนที่จริงจังมากนะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาคิดถึงคุณนะเวลานี้เขาคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้คนเก่าๆของคุณคนที่เดินจากคุณไปเวลานี้เขายังคิดถึงคุณมากๆนะ คนคนนี้ของคุณเป็นคนทางไกล The Emperor เขายังรู้สึกดีกับคุณนะคนคนนี้เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆนะ ที่ผ่านมาคุณสองคนมีการทะเลาะกันใช่ไหมคุณสองคนมีความไม่เข้าใจกันต่างคนต่างหันหลังกัน ห้าไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เขาอยากติดต่อกลับหาคุณนะคนคนนี้คนเก่าๆของคุณเขาอยากติดต่อสื่อสารกลับหาคุณมากๆแล้วนี้เพราะเขาคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้แปดไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟเขาคิดถึงคุณมากมายจนเขาอยากติดต่อหาคุณนะถึงแม้ที่ผ่านมาคุณสองคนมีการทะเลาะกันมีการไม่เข้าใจกันเวลานี้เขาอยากติดต่อสื่อสารนะคุณมากๆคนคนนี้ของคุณนะ ถึงแม้บางครั้งเขามีความคิดวนไปวนมาคนคนนี้ของคุณชาวธาตุดินสบกันก่อน แต่บางครั้งบางเวลาเขาจริงจังมากคนคนนี้เขาเป็นคนที่จริงจังมากๆคนคนนี้เรามาขยายไพ่กันนะ เขาจริงจังมากๆคนคนนี้ ถึงแม้บางครั้งเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะชิวๆเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ อะไรมากมายคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เวลานี้เขาส่องคุณนะเวลานี้เขาส่องคุณมากๆคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ส่องคุณมากมายคนคนนี้ เวลานี้เขาเห็นคุณค่าของคุณนะคุณคนที่มีค่าสำหรับเขามากมายคนคนนี้เวลานี้ เขาเห็นคุณมีค่ามากมายชาวธาตุดินส่งกันก่อนเขาไม่เคยลืมคุณนะคุณอยู่ในใจเขาเสมอเขาเอาคุณอาจจับหัวไม่ได้นะในใจของเขามีแต่คุณคนเดียวคนคนนี้เขายังมีคุณในใจตลอดเวลาคนนี้ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขาคิดถึงคุณมากนะคิดถึงคุณมากมายคนคนนี้คิดถึงคุณจริงๆ ถึงแม้ที่ผ่านมาก่อนออกจากการเดินจากกันเขามีความเจ็บปวดเขามีความเสียใจมากๆสิบดาบเมถุนตุลกุมธาตุลมเขาเจ็บปวดมากนะจากการที่เดินจากคุณไปจากการที่ห่างหายจากคุณไป แต่เวลานี้เขายังรักคุณเขายังคิดถึงคุณนะ The Lovers ขึ้นเขาอยากกลับหาคุณนะคนคนนี้เขายังคิดถึงคุณมากมาย เขาอยากจะขอความรักใหม่จากคุณนะคนคนนี้จากการที่เขาเดินออกจากคุณไปเวลานี้เขาคิดถึงคุณมากเขายังรักคุณมากๆคนคนนี้